โอ้สวีดัสสวัสดีครับ TYTFamily ครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ยังอยู่นะครับในการที่กักตัวอยู่กับบ้านนะครับวันนี้ยังอยู่กับพ่อไก่ครับอยู่ในช่วงนะครับพ่อหามาเล่าครับผมใครอยากรู้หรือใครสงสัยอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาหาพ่อไก่นะครับผมวันนี้ครับผมแต่การกักตัวนะครับของเรานะครับอยู่กับบ้านครับ เราก็อยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นนะครับแต่พอดีไปเจอข้อมูลมาครับสถานที่นะครับหลายๆที่นะน่าเที่ยวเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจให้คลายเครียดนะครับจากการที่อยู่กับเก็บตัวอยู่ในบ้านนี้นะครับแต่นะครับมีอยู่สถานที่10สถานที่นะที่ฟังแล้วไม่น่าไปเลยนะครับน่ากลัวและอันตรายมากสำหรับมนุษย์เรานะครับในโลกใบนี้นะวันนี้พ่อจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ10สถานที่ที่ผู้คนอย่าได้เข้าไปเที่ยวเลยนะครับมันอันตรายมากๆเลยนะครับยังไงนะครับก่อนอื่นที่จะรับฟังนะครับ ลองนะครับคอมเมนต์ว่าติดตามพ่อไก่ก่อนนะครับผมเราจะได้มีคลิปใหม่ๆได้ดูด้วยกันนะครับผมนี้ตรงนี้อย่าลืมติดตามนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า10สถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับไปครับ โอเคครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมาเล่าในเรื่องของ10สถานที่อันตรายนะครับที่ไม่น่าไปเที่ยวเลยนะครับในโลกใบนี้นะครับผมก็มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับหลายๆแหล่งข้อมูลต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่ได้มานะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสถานที่แรกนะครับเป็นนะครับอยู่ในทวีปอเมริกานะครับสถานที่แรกก็คือนะครับเดวัลเล่สหรัฐอเมริกานะครับบริเวณนี้นะมีภูมิประเทศเป็นคล้ายกับทะเลทรายนะครับเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 นะครับที่สถานที่ได้ทำลายสถิตินะครับ อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะครับผมค่อนข้างสูงคือสูงมากเลยนะครับสำหรับเราคนเอเชียอย่างเราแล้วก็คนไทยอย่างเราได้รับอากาศร้อนถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับโดยมีอุณหภูมินะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ54 องศานะครับวัดโดยเทอร์โมมิเตอร์ในเมืองเฟอร์เนสครีกนะครับในอุทยานเดวัลเล่ของสหรัฐอเมริกานี่นะครับผมโอ้โหเทอร์โมมิเตอร์วัดได้ถึง54 องศาซึ่งนะครับบริเวณนี้ถ้ามนุษย์ได้ไปสัมผัสนะครับบอกเลยว่ามนุษย์สามารถดำรงอยู่โดยอยู่บริเวณนั้นได้ไม่เกิน14 ชั่วโมงนะครับได้ไม่เกิน14 ชั่วโมงมีโอกาสเสียชีวิตนะครับผมซึ่งมีความร้อนค่อนข้างสูง54 องศาเนี่ยโอ้โหบ้านเราเนี่ยแค่30 กว่าองศานี่ก็ร้อนตับจะแลบแล้วนะครับอันนี้คงจะลิ้นไก่แลบเลยนะครับผมก็เป็นสถานที่หนึ่งที่มีอันตรายมากๆผมในบริเวณนี้นะครับมีผู้อยู่อาศัยนะครับไม่เกิน 24 คนทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับก็ให้อพยพย้ายออกเพราะว่ามีการเขาเรียกว่ามีอุณหภูมิที่ค่อนข้างอันตรายมากนะครับเป็นไงครับสถานที่นี้โอ้โหสุดยอดมากครับเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปครับสถานที่ที่2ครับผม คราวนี้เราโดดไปที่ทวีปแอฟริกากันเลยครับกับนะครับสถานที่ที่2ที่มีความโหดร้ายไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือแอ่งคานาคินหรือทะเลทรายคานาคินนะครับในประเทศเอธิโอเปียนี่เองนะครับในแอ่งนี้นะครับผมพื้นที่มีความแห้งแล้งค่อนข้างรุนแรงเรียกว่ารุนแรงมากๆเลยพื้นที่นะครับแล้วก็ยังเต็มไปด้วยเกลือด้วยและบางทีนะถ้าไปบ่อน้ำนะก็จะมีความเป็นด่างค่อนข้างสูงไม่มีพืชขึ้นเลยแม้แต่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็ยังเป็นเขาเรียกว่าภูเขาไฟด้วยยังสามารถที่จะคุกรุ่นและก็ระเบิดได้ตลอดเวลาเลยในทุกๆปีจะมีระดับน้ำที่ลดลงนะประมาณ100มิลลิเมตร100มิลลิเมตรก็เท่ากับ10เซนประมาณ10เซนนะจะลดลงทุกปีนะจะลดอย่างต่อเนื่องไปนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้พื้นที่แห่งนี้นะครับขาดแคลนน้ำค่อนข้างมากและมีความร้อนแล้วก็มีความแห้งแล้งมากๆเลยนะครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันเลยนะครับผมถ้าลองไปเดินเล่นๆเนาะมันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าไม่ไปดีกว่านะครับผมเรามาดูสถานที่ต่อไปเลยครับเป็นสถานที่ที่3นะครับผม โอเคครับสถานที่ที่3ครับอันนี้โดดกลับมาอีกที่ทวีปอเมริกากันนะครับก็คือภูเขาวอชิงตันนี่เองประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมบริเวณภูเขานะครับมีอากาศค่อนข้างหนาวนะครับเรียกว่าหนาวแทบจะทั้งปีด้วยซ้ำนะครับผมภูเขาลูกนี้มีความสูง 1,917 เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับมีสถิตินะครับที่นี่นะครับมีพายุลมแรงนะครับวัดได้โดยเฉลี่ยนะครับสูงสุดคือ327 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหเราลองคิดภาพง่ายๆนะครับบิดมอเตอร์ไซค์ในความเร็ว200กิโลนะครับมันลมตีขนาดไหนลองนึกภาพนะครับแล้วก็สถิติอีกอย่างนะครับที่เขาวัดได้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดที่เขาวัดที่นี่ได้นะครับก็คือ-40 องศาและมีพายุหิมะเนี่ยแทบจะทั้งปีด้วยซ้ำเจอพายุหิมะตลอดทั้งปีนี่ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมมาดูสถานที่ต่อไปครับเป็นสถานที่ที่4แล้วนะครับผม สถานที่ต่อไปคือสถานที่ที่4นะครับคราวนี้นะครับกระโดดกลับข้ามมาที่ทวีปเอเชียของเรานะครับสถานที่นะก็คือภูเขาไฟสินาบังนะครับอินโดนีเซียของเรานี่เองครับนะฮะในหมู่เกาะสุมาตรานะครับถือเป็นภูเขาไฟที่มีการระเบิดบ่อยมากนะครับโดยนะครับภูเขาไฟแห่งนี้ไม่เคยระเบิดมาเป็น100 ปีนะครับแต่เมื่อล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2516 นะครับทำให้มันเกิดการระเบิดขึ้นมานะครับผมทำให้เถ้าถ่านเนี่ยสูงขึ้นเหนือท้องฟ้านะครับประมาณ 2,500 เมตรด้วยก็คือประมาณ2 กิโลครึ่งสูงขึ้นไปพุ่งสูงขึ้นไปมากนะครับผมเจ้าหน้าที่ได้ทำการแจ้งให้ประชาชนนะครับออกห่างบริเวณภูเขาไฟนี้ให้นะครับประมาณ3 กิโลเมตรนะแล้วก็ยังมีภาพให้เห็นด้วยเดี๋ยวเราไปดูภาพวิดีโอนะครับที่เขาบันทึกไว้นะครับผมต้องขอขอบคุณภาพจาก YouTube นะฮะ
Si Sri rasi galang sangi mami. Ega galangan kas sangi.
ดูเหมือนกับคนพื้นที่เขาอาจจะไม่ตกใจเท่าไหร่นะแต่จะให้เราไปแล้วคงจะอันตรายแล้วเราคงจะน่ากลัวมากพ่อเองคงจะวิ่งคนแรกเลยนะครับผมเรามาเจอกันสถานที่ต่อไปดีกว่าครับเป็นสถานที่ที่5นะครับสถานที่นี้บอกเลยว่าแม่นัทชอบไปมากเลยนะครับผม สถานที่ที่5ครับเกาะนี้นะแม่นัทชอบไปพ่อมีโอกาสก็จะพาไปนะก็คือนะอยู่ในประเทศบราซิลนะเราข้ามไปนะครับไปที่ประเทศบราซิลกันเลยก็คือหมู่เกาะงูนี่เองนะครับผมมีชื่อว่าพ่อไม่แน่ใจว่าพ่อพูดถูกหรือเปล่านะมันเป็นภาษาอังกฤษนะน่าจะเป็นพ่อคิดว่าน่าจะเป็นภาษาของทางของบราซิลเขาก็คือไอฮาดาควานมีควานมาดาแกรนดี้ แกลดดี้สักอย่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวพ่อมีซับไปให้นะทุกคนอ่านเอานะเกาะนี้นะครับเป็นเกาะนะครับเล็กๆอยู่นะอยู่ในบริเวณประเทศบราซิลนี่เองนะครับผมมีข้อมูลนะครับว่านะครับเกาะนี้ได้โดนปิดนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวไปนะครับแล้วเกิดนะครับมีงูพิษกัดและทำให้เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับคาดเดาว่านะครับมีปริมาณของงูเนี่ยนะครับใน1ตารางเมตรก็ลองคำนวณดูง่ายๆคือ1คูณ1เมตรนะครับมีงูอยู่ถึง5ตัวเลยนะครับผมโอ้โหนะครับเกาะแห่งนี้นะครับเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะงูข้างนะครับผมเป็นเกาะเล็กๆนะครับตั้งอยู่นอกชายฝั่งนะครับรัฐเซาเปาลูนะครับประเทศบราซิลนะครับผมภูมิประเทศเป็นภูเขาหินจนถึงป่าดงดิบนะครับเป็นป่าฝนเนี่ยคือฝนตกหนักมากเมื่อดับความสูงจากน้ำทะเลถึง206 เมตรก็คือ676 ฟุตนะครับจากระดับน้ำทะเลนะเกาะนี้มีงูอาศัยอยู่ประมาณนะครับประมาณนักวิชาการประมาณว่า 5,000 ตัวคือมีอัตราการอยู่ก็คือ5ตัวต่อ1ตารางเมตรก็คือเมตร1เมตรมีงูอยู่5ตัวแล้วนะครับที่สำคัญงูแต่ละชนิดเนี่ยเป็นงูที่มีพิษค่อนข้างรุนแรงมากนะครับบนเกาะแห่งนี้นะมีงูพิษนะที่มีพิษมากกว่า5เท่านะครับกับของงูที่อยู่บนดินปกติทั่วไปก็คือนะครับงู Golden Red Head นะครับผมเหมือนงูหัวทองอะไรประมาณนี้นะครับเป็นชนิดและเผ่าพันธุ์ของงูเนี่ยอาศัยอยู่ในเกาะนี้เกาะเดียวเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับกับเกาะนี้นะวันหลังนั้นมีโอกาสจะพาแม่นัทไปนะแม่นัทชอบมากนะครับสำหรับนะครับเกาะนี้นะครับคงแบบตะกี้การน่าดูมีความสุขพ่อมีความสุขมากเดี๋ยวเราไปเจอสถานที่ต่อไปดีกว่าเป็นสถานที่ที่6นะครับผมว่ามันคือสถานที่อะไรครับตามไปสถานที่ที่6ครับ สถานที่ที่6นะอุทยานแห่งชาติมาดีดีนะครับผมประเทศโบลิเวียครับดูจากบรรยากาศสังเกตจากบรรยากาศนะบรรยากาศแบบร่มรื่นนะครับเหมือนนะครับบรรยากาศบ้านเราอุทยานแห่งชาติแบบบ้านเราแบบน้ำใสๆบรรยากาศต้นไม้เย็นๆแต่ครับเห็นสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับใครจะไปทราบครับว่าที่นี่นะครับมีสัตว์ที่ดุร้ายและก้าวร้าวมากนะครับก็คือนะครับเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับสัตว์แค่นั้นยังไม่พอนะครับผมพืชบางชนิดนะครับก็มีพิษเช่นเดียวกันเมื่อไปโดนครับจะเกิดอาการคันและแพ้สามารถมีรายงานว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นด้วยดูจากบรรยากาศเห็นไหมเหมือนเถื่อนในบ้านเราแถมแบบที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายมากๆครับถ้าใครจะไปก็ลองนะครับติดต่อสถานที่เขาดูเนาะ มาเจอสถานที่ต่อไปเลยครับสถานที่ที่7แล้วนะครับ มาดูสถานที่ต่อไปครับวันนี้เราไปเที่ยวเขากันบ้างครับเราโดดข้ามไปที่ประเทศรัสเซียครับเขาเรียกว่าหุบเขามรณะหรือหุบเขาคัมซัตกานะครับประเทศรัสเซียนี่เองนะครับผมตั้งอยู่ในบริเวณคาบสมุทรคัมซัตกานะครับทางตะวันออกทางตอนไกลของประเทศรัสเซียนะครับหุบเขาแห่งนี้ให้ชาวบ้านนะครับให้ชื่อว่าหุบเขามรณะนะครับเมื่อหน้าหนาวจะปกคลุมด้วยหิมะนะครับผมแต่เมื่อนะครับเมื่อหิมะลดลงนะครับจะทำให้เกิดมีบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำเนี้ยนะครับเป็นอันตรายมากสัตว์ป่าทั้งหลายแหละนะครับที่ผ่านมาตรงนี้นะครับเมื่อเข้าไปกินน้ำครับจะเกิดการเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับภูเขาแห่งนี้นะครับเมื่อหิมะ ละลายนะครับจะเกิดบ่อน้ำนะครับมีบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำนี่ครับเป็นที่หมักหมมและทับถมของซากพืชซากสัตว์ทั้งหลายแหละจึงทำให้บ่อน้ำแห่งนี้นะครับเกิดเป็นก๊าซพิษขึ้นนะครับเมื่อสัตว์หนึ่งตัวนะครับเข้าไปกินนะครับน้ำนะครับทำให้เกิดการตายอย่างฉับพลันนะครับทำให้สัตว์ตัวอื่นที่เดินมาบริเวณร่องเขาแห่งนี้นะครับก็เข้ามากินซากพืชซากสัตว์แล้วก็ได้ดมแก๊สพิษนี่ก็เสียชีวิตต่อๆกันไปนะครับชาวบ้านก็เลยให้ชื่อว่าเป็นหุบเขาแห่งมรณะนะครับผมซึ่งนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับเมื่อไปสูดดมแก๊สพิษเข้าไปก็ทำให้เสียชีวิตโดยฉับพลันได้นะครับสำหรับหุบเขามรณะนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมนะครับสัตว์เหล่านั้นเขาถึงได้เข้าไปกินน้ำตรงบริเวณนั้นนะครับแต่บอกว่าอันตรายมากๆเลยนะครับผมเป็นสถานที่อีกสถานที่นึงค่อนข้างน่ากลัวนะครับพ่อเองคงไม่ได้ไปนะเพราะว่าค่าตั๋วมีคงแพงนะครับมาเจอสถานที่ต่อไปเป็นสถานที่ที่8ดีกว่าครับ มาเจอกับสถานที่ที่8ครับดูบรรยากาศก่อนครับบรรยากาศสวยมากแหม่ซิมิลันบ้านเราดีๆนี่เองนะครับแต่นะครับเขาเรียกว่าแนวปะการังบิกินี่แหม่บิกินี่มาลึกถึงภาพบิกินี่ก่อนดีกว่าครับนะครับแนวปะการังบิกินี่นะครับผมอยู่ในหมู่เกาะมาแชลนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานี่เองทำไมนะครับสถานที่สวยๆแบบนี้ถึงว่าเป็นสถานที่อันตรายเพราะอะไรรู้ไหมครับเมื่อวันที่1กรกฎาคมค.ศ. 1946 นะครับบริเวณแนวปะการังแห่งนี้นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้ทำการทดลองและทดสอบยิงอาวุธนิวเคลียร์ลงไปบริเวณนี้นั่นไงเห็นไหมฮะทำให้นะครับมีนะครับในบริเวณแห่งนี้นะครับมีการตกค้างของกัมมันตภาพรังสีค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งทำให้สถานที่สวยๆแห่งนี้เป็นอันตรายนะครับกับนะครับบริเวณกับคนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับทางรัฐบาลสหรัฐก็ทำการให้คนบริเวณนั้นอพยพออกจากพื้นที่นี้นะครับเสียดายมากๆนะครับกับสถานที่สวยๆนี้เนาะถ้าเมื่อไหร่หมดนะน่าจะเป็นสวยพอๆกับมันดีฟเลยนะครับผม สถานที่ต่อไปครับผมเป็นสถานที่ที่9แล้วนะครับแหมเรามาถึง9ที่แล้วนะหลายๆคนคงเหนื่อยนะครับแต่อย่าเพิ่งเหนื่อยครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับกับสถานที่ที่9ครับ เราไปที่สถานที่ที่ 9 กันดีกว่าครับที่นี่เรียกว่านะครับภูเขาไฟอาธานะครับอาเลประเทศเอธิโอเปียครับผมสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับผมนะเป็นถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วก็มีความกันดารค่อนข้างมากถ้ามันคือภูเขาไฟอะไรล่ะนะครับภูเขาไฟแห่งนี้มีช่างภาพนะครับชาวโปรตุเกสได้เดินทางไปถ่ายภาพเดี๋ยวมีภาพให้ดูครับนะขอขอบคุณของช่างภาพชาวโปรตุเกสคนนี้นะครับไปนะครับบริเวณสถานที่ที่มีลาวาปะทุขึ้นมานะครับเขาให้ชื่อว่าเป็นประตูนรกเพราะอะไรครับ สถานที่คล้ายๆเหมือนแบบมีลาวาเป็นประตูที่แบบว่าอสูรออกมานะครับในหนังก็จะมีอสูรออกมานะครับ โดยบริเวณแห่งนี้นะครับผมเป็นนะครับภูเขาไฟที่ยังมีรอการปะทุอยู่นะครับบริเวณแห่งนี้มีอุณหภูมิถึง 1,100 องศา 1,000 องศาก็คือสามารถมีแมกมาลาวาหนืดอยู่นะครับผมไหลออกมาตั้งแต่ปี 1906 จนถึงณปัจจุบันก็ยังไม่ดับนะครับที่นี่ยังไม่ดับนะครับโดยมีความสูงของบ่อนะครับมีทั้งหมด2บ่อนะครับประตูนรกแห่งนี้นะครับมี2บ่อนะครับก็คือมีความสูงอยู่ที่613 เมตรมีแมกมาไหลออกมาทั้ง2บ่อเลยตั้งแต่เริ่มการจดบันทึกก็คือประมาณ 2449 นะก็ยังมีไหลลาวาไหลออกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่นะครับสำหรับที่ใครอยากไปเที่ยวนะครับต้องบอกไปก่อนเลยนะครับว่ามีรายงานว่านะครับมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับได้ไปทำการท่องเที่ยวแล้วโดนสังหารนะครับเพราะว่าเขามีการต่อสู้กันในกลุ่มชาวอาฟารอในบริเวณพื้นที่อยู่แล้วนะครับจึงทำให้ชาวยุโรปเนี่ยโดนลูกหลงในการโดนเขาโดนเอาอาวุธยิงนะครับผมและจากนั้นนะครับทางการบอกเมื่อใดก็ตามที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปต้องขออนุญาตนะครับและขอให้เจ้าหน้าที่นะครับเดินทางไปด้วยคือที่นี่ที่ก็อันตรายแล้วนะครับแต่ก็ยังแล้วก็ยังลำบากด้วยแล้วก็มีความเรียกว่าความน่ากลัวทั้งคนทั้งธรรมชาติเลยนะครับถ้าใครจะไปเที่ยวก็ลองติดต่อดูแล้วกันนะครับผมกับสถานที่ต่อไปครับสถานที่ที่10ครับ สถานที่สุดท้ายนะครับเราไปเที่ยวกันนะครับหลายๆคนคงเหนื่อยนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับคือทะเลสาบเนตรอนนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าพ่อพูดถูกหรือพูดผิดนะครับต้องขอโทษเดี๋ยวเรามีซับภาษาอังกฤษให้กันนะครับอยู่ในประเทศแทนซาเนียครับผมหลายๆคนนะครับรู้จักในพื้นที่นะครับทะเลสาบเกลืออาถรรพ์นะครับหรือทะเลสาบแห่งความตายนะครับดูสีของทะเลสาบก่อนนะครับทะเลสาบเนตรอนนะครับเป็นทะเลสาบที่แปลกนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกคือทะเลสาบเนตรอนเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มและโซดาที่มีขนาดใหญ่นะครับจะมีนักท่องเที่ยวไปกันด้วยนะครับคือเขาอยากไปชมความแปลกของเขาอะนะฮะตั้งอยู่ที่นะครับประเทศแทนซาเนียนะครับอยู่ติดกับชายแดนนะครับประเทศเคนยานะครับบริเวณฝั่งตะวันออกของหุบรอยเลื่อนอิฟหรือ African Rift อะไรประมาณนี้นะครับในข้อมูลได้มาประมาณนี้นะทะเลสาบเนตรอนนะครับมีความยาวถึง57กิโลเมตรและกว้างถึง22กิโลเมตรโอ้โหมันกว้างจะถือว่าเป็นสักอำเภอ2อำเภอเลยนะทะเลสาบเนตรอนนี้นะครับได้ตั้งชื่อตามนะครับสารประกอบที่มีอยู่ในน้ำแห่งนี้นะครับผมก็เพราะว่านะครับเป็นทะเลสาบที่มีน้ำเค็มนะขนาดใหญ่ไหลมารวมกับน้ำพุร้อนนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็กอยู่จำนวนมากแสดงว่าสิ่งมีชีวิตก็ยังสามารถดำรงชีพอยู่ได้นะจุลินทรีย์พวกนี้นะครับเขาต้องอยู่รอดเขาจึงทำการสังเคราะห์ตัวเองให้เกิดการเป็นสีแดงนะครับแสดงว่าธรรมชาติเนี่ยปรับให้เขานะครับทำให้เขามีสีแดงนะครับมันเหมือนเลือดเลยนะครับผมเห็นมาน่ากลัวมากนะครับซึ่งนะฮะในตอนหน้าแล้งนะบริเวณแห่งนี้นะจะมีแร่ธาตุเกลืออยู่ค่อนข้างมากเลยนะฮะแต่บอกก่อนเลยว่านะครับน้ำทะเลที่นี่นะครับมีฤทธิ์กัดกร่อนค่อนข้างมากนะครับคือว่าเป็นอันตรายเลยล่ะมีสัตว์หลายๆตัวลงไปบริเวณทะเลสาบเนตรอนแห่งนี้นะครับทนแรงกัดกร่อนไม่ไหวทำให้เกิดการเสียชีวิตกันนะโอ้โหแบบอะไรที่น่ากลัวมากเป็นยังไงบ้างครับกับสถานที่ท่องเที่ยว10สถานที่ที่น่ากลัวครับผมสำหรับใครสนใจที่จะไปนะลองติดต่อนะครับไกด์นำทางได้เลยนะครับยังไงพ่อไก่ขออนุญาตอยู่ที่บ้านเราดีกว่านะครับผมเมืองไทยเรามีที่ให้เที่ยวเยอะเลยนะครับผมและสวยๆด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรือนะครับติดอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปกันบ้างนะครับได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมถ้าเกิดข้อมูลนะครับหรือสิ่งใดนะครับไม่ตรงที่ทุกท่านได้ทราบมานะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับTYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้พวกเราลงคลิปใหม่ๆ